Yeah. Though they might go right into that, hey?
ครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวสินค้าเหยื่อปลอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อตกปลาช่อนปลาชะโดหรือปลากระสูบนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะเข้าในช่วงของล้วงลับเหยื่อปลอม อี พี ที่ สิบหก แล้วนะ เดินทางมาถึง สิบหก อี พี แล้วนะฮะกับการรีวิวสินค้าแบบนี้เลยนะ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของเหยื่อนะเอิร์ธนะครับ นี่เป็นกบยางงานเลื้อยนะ ตัวนี้สวยๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกบยางจากแดนใต้นะลวดลายสวยงามเลย เป็นเอกลักษณ์นี่นะ คิวเดทแบบนี้เลยนะ action รูปร่างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันครับ
อ่ะอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวแกะมาดูกันนะครับว่าด้านในเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับโดยกบยางประเภทนี้ก็คือกบยางหนังกลับนะครับนั่นนะอ่าจะมีลวดลายสวยงามแบบนี้ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ คิวเดท นะ Rubber Frog นะเมื่อแกะออกมาแล้วก็จะอ่านี่นะฮะขนาดประมาณสี่เซนนะครับที่เจ้าของเขาระบุไว้นะครับอ่าลวดลายเป็นลวดลายไทยนะครับนั่นนะสวยมากเลยนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะนี่ข้างตัวนะฮะนี่ด้านหน้านะครับอืมใต้ท้องก็มีเออเป็นสัญลักษณ์นะตัว แซด วัน นะเป็นเออเหมือนชื่อนะของบางสารประมาณนี้นะสวยงามมากครับนะนะกบยางหนังกลับตัวนี้นะครับขนาดเนี่ยอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะฮะดูจากลวดลายนี้ให้ดูก่อนผมชอบสีนี้มากเลยจริงๆแล้วมีหลายตัวนะครับที่นะเขาส่งมาให้นะมาให้รีวิวอืมนะฮะอ่ะนี่นะครับก็เป็นอีกสีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับแกะให้ดูทั้งหมดเลยตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับสวยงามมากสีที่ใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่สีเขียวสีเอ่อออกสีแดงสีเทานะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับสวยทุกสีนะนะนะแล้วแต่ชื่นชอบนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวตัวนี้ก็สวยนะฮะโอ้เขียวเข้ากันมากนะเขียวแดงตัวนี้นะครับมีเขียวอ่อนตัดอยู่นะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเออสีม่วงนะฮะอันนี้ก็สวยนะครับมีเหลืองตัดนะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับตัวนี้ก็จะออกแนวสี แดง แดงเขียว ตัวข้างในออกเหลือบดำนะฮะ สวยงามเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดกรัมนะฮะ ถือว่าโอเคตีไกลนี้สีไฮไลท์เลยนะสีเทาเจ้าของบอกว่าขายดีมากนะสีนี้ นะฮะเป็นสีที่มันตัดกันแล้วโอเคนั่นเองนี่แหละนะถูกใจนะนะหลายๆคนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะมาดูภายในด้านในนะครับหรือเราเรียกกันว่าห้องเครื่องนะครับจะเป็นอย่างไรอ่า นะเปิดออกมาแล้วก็เป็นสูตรสำเร็จของกบยางเลยนะก็จะเป็นลูกหมุน นะข้างหน้าเป็นลูกหมุนรถถังเบอร์สี่นะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะ แล้วก็ด้านหลังนะจะเป็นเบอร์หกนะครับ ทนทานแน่นอนนะลูกหมุนรถถังทรงนี้นะครับส่วนตัวเบ็ดเนี่ยเป็นตัวเบ็ด บี เค เค นะครับขนาด หนึ่ง โอ นะยี่ห้อนี้การันตีความแข็งแกร่งแน่นอนนะครับสำหรับ บี เค เค ตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ Facebook นะครับสามารถติดต่อซื้อขายได้เลยนะครับของดีนะฮะเมืองไทยต้องสนับสนุนกันฮะกบยางจากแดนใต้นะฮะกบยาง คิว เดส นะดู action คร่าวๆนะ กบยาง คิว เดส นี่นะก็ใบหลิวทำงานนะฮะด้านหลังเหยื่อเนี่ยจะมาตรงๆเลยนะ อ่ากินน้ำก็โอเคเลยนะ ไม่หนักมือมากนะเดี๋ยวลองตีให้ดูกันครับ ตีเข้ากอกกเลยฮะ ตีผ่านผักบุ้งมา สบายๆนะครับ action ก็มาปกติครับ ใบพัดก็ เอ่อใบหลิวก็ตีน้ำมานะครับสร้าง action นะ เรียกร้องความสนใจของปลานะครับเหยื่อมาตรงดีครับ โอเคเลยนะนี่ผ่านสวะริมตลิ่งนะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ นะลุยมาสบายๆเลยนะครับ นี่ ต่อมานะครับก็เป็นกบยางอีกหนึ่งค่ายที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับกบยางจากนาเอิร์ธนะฮะวัยรุ่นสร้างตัวที่โด่งดังใน TikTok นะคนนี้นะฮะก็มีกบยางตัวใหม่นะครับนี่เจ้าฟิตฮันนะครับก็เป็นกบยางงานเลื้อยนะครับเลื้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นเองนะครับ ก็เป็นเออถือว่าแหวกแนวแล้วกันเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกเหยื่อกบยางใบหลิวนะครับแต่ว่าน้องเอิร์ธเนี่ยได้ทำเป็นกบยางงานเลื้อยมานะครับรับรองว่าปลาช่อนหน้าหนาวฤดูกาลนี้นี่มีเห็นตัวแล้วต้องอดใจไม่ไหวแน่นอนนะครับอ่ะในมือผมเนี่ยจะมีด้วยกันสี่สีนะครับสีแรกจะเป็นสีเหลือง นะครับเหมือนปลาทองนะสีเมื่อกี้สีแดงนะครับก็จะเป็นเออเหมือนปลาอาราไพมานะตัวนี้สีเขียวนะครับมันก็จะเหมือนกับลายชะโดแม่คอกนะสวยงามแบบนี้นะฮะมีชื่อนะครับเจ้าของเหยื่อแล้วตัวนี้สีดำนะครับตัวนี้ผมมองได้หลายแบบนะมองเป็นปลาคาร์ฟหรือปลาช่อนก็ได้นะนี่ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ นะสีดำตัวนี้เข้าตาผมเลย นะฮะ ความยาวของเหยื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หกเซนติเมตร นะฮะ น้ำหนักเนี่ยเจ็ดกรัมนะครับน้ำหนักดีตีไกลแน่นอนแต่ต้องบอกก่อนว่างานเลื้อยพวกนี้เนี่ยเออเราจะตีไม่เหมือนกับ กบยางทั่วไปนะกบยางทั่วไปก็คือ ตีไปก็กลับให้ใบหลิวมันทำงานนะหรือผู้หรือว่ามีหางตีทำงานแต่กบยางงานเลื้อยนี่เราอาจจะต้องเออลดปลายคันนะให้สายหย่อนเข้าไว้นะครับ เพื่อให้เออกบยางเนี่ย ต้านน้ำมาแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับด้วยลักษณะลำตัวความยาวของมัน นะฮะ ดูลวดลายนะครับนั่นนะให้ดูลวดลายของเกล็ดนะออกมาดีมากนะงานตัวนี้ นะมีการทำลวดลายด้านหลังนะครับให้เหมือนกับปลาจริงๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะว่าจะเป็นอย่างไร นะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะงานก็จะแปลกนะไม่เหมือนกับกบยางทั่วไปนะครับด้วยลำตัวที่ยาวนะครับจึงต้องต่อลูกหมุนออกมานั่นเองอ่ะมาดูที่ตัวเบ็ดนะฮะนะเห็นไหม อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเบ็ด หนึ่ง โอ บี เค เค นะฮะรับประกันยี่ห้อนี้ นะอ่ะดูนะนั่นนะเห็นไหมว่าเบ็ดเขาจะดัดงุ้มเข้ามานะเพื่อให้รับกับองศาของเหยื่อสิ่งที่เราต้องคำนึงอย่างหนึ่งนะครับเมื่อตัวเบ็ดพวกนี้เนี่ยมันงุ้มนะฮะเราก็ต้องวัดให้แรงนิดนึงอ่าตัวนี้มาดูสปิดลิงครับอ่าแปลกตาเลยนะนะเป็นแบบสามชั้นเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับลูกหมุนนะเวลาเราวัดนะฮะถ้าเป็นสปิดลิงธรรมดานี่วัดอาจจะเสียได้อันนี้ใช้ลงทุนเลยนะเป็นลูกหมุนแบบเบอร์สี่นะฮะลูกหมุนรถถังเบอร์สี่อ่ะนะนะดูนะ เดี๋ยวผมไปรีวิวการใช้งานให้ดูกันดีกว่านะว่า เอ่องานเลื้อยเนี่ยใช้งานอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับมาครับเดี๋ยวลอง test action ให้ดูนะครับ กบยางเลื้อยเนี่ยเอออย่างหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือมัน จะต้องหย่อนปลายคันแบบนี้นะให้สายเลี่ยน้ำนะครับนะนะอ่าเห็นไหม อ่าเหยื่อก็จะสายมาแบบนี้เลยนะครับ งานสายเลย อ่าตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีอะไรไพมาโอ้เฟี้ยวมากครับนั่นนะ นะ อ่ะเดี๋ยวตีผ่านกอหญ้าตรงนี้ดูนะว่าการฉวาดได้โอเคไหม นะนี่นะผมตีผ่านกอหญ้ามานะครับมันก็ยังเลื้อยอยู่นะ นะขณะที่สายพาดหญ้านะครับอ่ะดูนะ นะตรงนี้ก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะก็ผ่านมาสบายๆครับ นะขณะที่ผ่านกอหญ้ามาตกน้ำต่อมันก็เลื้อยต่อนะครับ นะงานเลื้อยของนาเอิร์ธนะ สนใจก็ติดต่อได้ที่หน้า Facebook เลยนะฮะ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะไปพิมพ์หากันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ มาตรฐานเหยื่อยางไทยเลยนะเหยื่องานตัวนี้โอ้แจ๋วเลยครับนั่นนะ นี่สุดยอดเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวเหยื่อปลอมทั้งสองค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกบยางคิวเดสนะฮะของบางสารแล้วก็เจ้ากบยางฟิตฮันนะครับงานเลื้อยปลาช่อนของนาเอิร์ธวัยรุ่นสร้างตัวนะครับคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเหยื่อค่ายไหนก็รอติดตามชมนะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ